ถ่ายแล้วล่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้วต้องถ่ายแล้วนะคะพี่น้อง
ตัวจริงนี่
เขาจะมาแล้วนะคะ แล้วก็นางรำแล้วก็โอ้พระเอกเป็นดีพี่ตั้งเขาจะเข้าพอขวัญไหมคะวันนี้
ฮะ
เอาใส่เป็นตาขึ้นเลย
เจ็บตาเลยได้ใส่
เจ๊ดีอยู่นะ แล้วก็น้องเพลงในเอ็มวีของเพลงบอสนะคะน้ำตาหยดบนรถไฟเด้อน้องเพลงจะเป็นนางเอกเด้ออ๋อบนพระเอกที่หลังพี่น้องนี่ตรงถ่ายนะคะวันนี้ในห้างโตเกียวมิวสิกนะคะแล้วก็บอสแพลวสวยมากตอนนี้ ทีมงานของอ่าแซกนะคะพี่น้องน้องแซกน้องแซกนะคะทีมงานจากบ้านสีมิวสิกนะ น้องเพลงนี่เป็นนางเอกเอ็มวีที่แบบว่ามีพระเอกหล่อมาก
สวยที่สุด
นั่นไงพระเอก
ไอ้ที่ของน้ำน้ำก็จ้า
เอาบอเราเอาข้ามไปเห็นบ่บอข้ามไปเห็นเอานี่เพิ่งเปลี่ยนชุดด้วยแม่ลูกอืม
มองย่าอยู่อยู่ในน้ำมาเปล่ามองย่าอยู่แล้วไปจอด
จับสร้อยด้วยจับผมสร้อยพี่เตชุดบอลนะคะ จึงแห้ง
นั่นแบบนั่นแบบอาบผมส่วนหรอบอก
นั่งหลากอยู่เดียว
ก็เริ่มแต่งหน้านางเอกสาวแล้วนะคะ
ก็เลยก็คือน้องเราก็ต้องไปอยู่แล้ว
เอออามีฉากให้เอายังบีบให้เนาะจะสิให้เนาะ
มีบอลนางเอก
คือว่าแวะสื่อตาใช่มัน
นางเอกหน่อยพิมระดา
เนื้อน้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำจะดมค่ะให้สมจริงแท้
นี่หลีคอยว่าคือเจ้าเล่นสีสีคอยบอกว่าเอาน้ำยาดม
พี่เสร็จแล้วว้ายพี่เราไม่ยังไม่ได้กระเป๋า
ไห้
คุณเตอร์คุณเตอร์
ไห้แล้วล่ะ
คุณเตอร์ใส่หน้าแล้วต้องใส่คอด้วยนะน้องอาจจะลอยลอยลอย
พี่เราไม่ได้กระเป๋าหนู
เราจะเลยลงไปเลยครับ
ก็ได้ผลแล้ว
หนัง
ตอนนี้เราก็แต่งหน้านางเอก
แต่งหน้านางเอกเลยนะคะ
อันนี้คือนางเอกนะครับ ที่แสดงโดยคุณพิมระดาแสงทองฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนางเอกคอยว่าธรรมดา
อ่า ดิ้งค่ะว่าคุณเตอร์เสียดังปลอมให้อยู่ว่าสั่น
เข้าล้านวิวแล้วเด้อนางเอกคอยนะ
ว่าไม่ได้นะคะ อันนี้นางเอกจะประกบคู่กับพระเอกสามร้อยล้านวิว
ไอ้บ้ายบ่
เออ เพลงเอ่อเพลงใหม่ไม่จิน
นี่
นะคะ
ถ่ายวันที่ 18
แต่ว่านางเอกเราก็คือแอบเก่านิด
โอ้ยคุณเตอร์คือสีแกนเนี่ย
เก่าแล้วไงคะเก่าเก่าก็ได้เล่นกับคนสามร้อยล้าน
ๆไม่ค่ะ ฉันจะวางยาเธอ
ว้าย
เออ บอกให้นางเอกข้างนอกจ้านางเอกกำลังลงหนาแล้วสวยขึ้นแล้วเห็นบ่เห็นไหม
เห็น
อยากอมอะไรห้อนน่ะนะ
เห็นอย่างเห็นชนิดใดเห็นชนิดใด
เฮ็ดอันแหล่ๆเฮ็ด
ต้องมานางเอกขึ้นหนาแค่เห็นตัวสั่น
เฮ็ดนานแหล่เว้ยเขาบ่ต้องจากว่าเฮ็ดนานแหล่
ไอ้เรื่องลูกถึงแล้วนะมันนี่เกาดีก็แล้วกัน
เขาให้ปัดเขาบ่ได้ให้แย่
ค่ะค้างก็แล้วกันวันนี้
พี่นางขาดสรุปมาบอกพี่รีบนะ
หยัง
รีบแหม
พี่เอ
ที่ไหน
นี่รอด
โอ้เราดีอยู่หมองเลย
นี่ในหลังค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปเข้าฉากแล้วสิมีน้ำหุ่นตาให้ได้บ่เนาะ
เราไม่หอดอันนั้นพี่เอเรียกอาจารย์
เดี๋ยวรอดูนะฮะ
เอาเปล่าไม่เอาไป
เฮ้ยตรงนี้บีบไห้แล้ว
ก็ได้กับเพลง
ไห้แล้ว
เพลง
บีบบีบ
เซ็ตได้ลูกเซ็ตตาเลย
น้องเพลงอ่าน้องเพลงเข้ามาปุ๊บล้ม เอาแขนไว้ตรงแม่นะเอาไว้ตรงแม่นะ โอเค
บีบไห้แล้วล่าสุดบีบไห้แล้ว บีบไห้แล้วบีบไห้แล้วไห้แล้วล่าสุดไห้แล้วไห้แล้วเออเออเออมาพี่น้องตอนนี้ก็กำลังจะเคลื่อน move นะคะ move location นะคะคุณเตอร์ก็ได้อะไรอ่ะ
แบบนี้แหละ
คุณเตอร์เขาก็ดูแลทีมพระเอกนะคะพี่น้องนี่พระเอกพระเอกนะคะแล้วก็จะเคลื่อน move location นะคะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ออกกองถ่าย MV เพลงใหม่บอสน้ำตาหยดบนรถไฟนะคะพี่น้องรอติดตามนะจ๊ะนะจ๊ะ.